อันดับแรกเราจะดูนะครับ 1. เปลือกตาตกมากน้อยแค่ไหน เราจะเห็นว่าข้างซ้ายเห็นไหมเปลือกตาลงมาปิดตาดำมากกว่าข้างขวาชัดเจนประสงค์วันนี้หลักๆ คือเราจะต้องการปรับเปลือกตาที่มันตกตรงนี้ยกขึ้นปรับกล้ามเนื้อรอบๆเบ้าตา ก็จะเกาะรอบๆตั้งแต่หัวตาจะมาถึง หางตาเลยทั้งบนและล่างนะ ข้างบนจะเป็นกล้ามเนื้อที่คอยบีบให้เปลือกตานั้นตกลงยิ้ม เวลาคนไข้แสดงสีหน้าหรือยิ้มเนี่ยเปลือกตาจะตกลงมา เพราะว่า กล้ามเนื้อที่เกาะรอบๆเบ้าตาตรงนี้จะคอยบีบให้มันลง เพราะนั้นเราต้องการให้ยกเปลือกตาขึ้นเราทำยังไง เราก็ฉีดโบท็อกซ์เพื่อคลายกล้ามเนื้อที่มันดึงให้เปลือกตาตกตรงนี้ ให้มันคลายตาก็จะเปิดมากขึ้น แต่ถ้าเราต้องการให้เปลือกตายกมากๆ เราต้องมีฉีดบริเวณหน้าผากด้วย เพื่อให้ยกคิ้วและเปลือกตาด้านบนขึ้นอย่างนี้ ตาก็จะยิ่งเปิดมากขึ้น เพราะฉะนั้นบางเคสมาบอก เนี่ยกังวลเปลือกตาหมอฉีดเฉพาะ หางตาได้ไหมหมอถามบอกว่าได้มันคลายตาเปิดขึ้นจริง แต่ จะยกได้ไม่สุด เพราะฉะนั้นหมอจะแนะนำให้ฉีดบริเวณหน้าผากด้วยเพื่อจะได้เปิดเปลือกตาให้ได้มากที่สุด ข้างนี้เราต้องคลายมากกว่า หมอก็จะเพิ่มโบท็อกซ์เป็นแถวที่2เพิ่ม อีก2 unit 2 unit นะครับ เพราะฉะนั้นข้างนี้ก็จะเป็น 4 4 กับ 2 2 ก็จะฉีดกันตื้นๆนะครับ เราจะไม่ฉีดลึก เพราะว่าถ้าเราฉีดลึกเนี่ยมันก็จะทำให้ดูตาแข็ง ใต้ตาเราจะฉีดเยอะไม่ได้ เพราะว่าฉีดเยอะแล้วคนไข้จะยิ้มแล้วแก้มจะไม่ยกขึ้นทำให้ดูหน้าดูแข็ง เพราะฉะนั้นเราจะฉีดเป็นจุดเล็กๆๆๆนะครับ ป้องกันการเกิดตาแข็งนั่นเอง ยิ้มเยอะๆ
หนังตาตกถ้าเราฉีดแล้วอยู่ได้นานไหมคะ
โบท็อกอยู่ได้ 4-6 เดือนจ้ะทุกยี่ห้อเลยอยู่ได้
4 ถึง 6 เดือนค่ะ
4-6 เดือนนะครับ อันนี้นอกจากแก้ตาตกแล้วหมอแก้ตีนกาไปด้วยทีเดียวเลย